ครับผมสรอั้มอ่านข่าวนะครับ รายการสรอั้มอ่านข่าวนี้จะเป็นรายการที่รวบรวมข่าวสารฟุตบอลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวร้อนหรือว่าข่าวเย็นนะครับ ก็จะเอามานำเสนอให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ หากเพื่อนๆพร้อมแล้วครับ ก็ไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับทุกคนไป Nottingham Forest นะครับ ตอนนี้ครับกำลังเผชิญสถานการณ์ที่ถือว่าหนักหนาสาหัสที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมาครับ หลังจากการมาคุมทีมของอังเก้ ปอสเตโกคูนะครับ เมื่อวันที่ 9 กันยายนที่ผ่านมาครับ แฟนบอลนะครับต่างคาดหวังว่ากุนซือรายนี้จะเข้ามายกระดับทีมครับ แต่ว่าผลงานเนี่ยกลับไม่เป็นอย่างที่คาดคิดไว้ครับ เพราะจนถึงตอนนี้เนี่ยฟอเรสต์ลงสนามไปแล้ว 6 นัดในทุกรายการนะครับ แต่ว่ายังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวครับ และที่น่ากังวลนะครับก็คือทีมเนี่ยยังไม่สามารถเก็บคลีนชีทได้เลยแม้แต่เกมเดียวครับ ปัญหานะครับอาจจะอยู่ที่เกมรับนะครับฟอเรสต์เนี่ยเสียประตูรวมแล้วถึง 13 ลูกครับ กลายเป็นทีมที่เสียมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกในช่วงเวลาเดียวกันกับเกมล่าสุดในศึกลีกยูโรป้านะครับที่สนามซิตี้กราวด์นะครับ ซึ่งมันจะตอกย้ำปัญหานะครับที่พวกเขาพ่ายแพ้ต่อมิดทิลแลนด์นะครับ 2-3 คาบ้านนะครับ ทั้งที่ลูกเกมเนี่ยมีโอกาสแบ่งแต้ม แต่กลับว่าปล่อยให้ผู้แข่งเนี่ยเจาะแนวรับได้ง่ายเกินไปครับ สถิติการเสียประตูสะท้อนถึงการจัดระบบที่ยังแก้ไขปัญหาไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะจังหวะที่มีเสีย โดยเฉพาะจังหวะที่ทีมเสียลูกที่ 12 และ 13 ในเกมดังกล่าวที่พูดไปนะครับ ซึ่งกลายเป็นตัวเลขที่น่าตกใจสำหรับแฟนบอลที่เห็นทีมที่ตัวเองรักนะครับ ยังคงไร้ความมั่นใจในแนวรับนะครับ เสียงกดดันนะครับจากแฟนบอลเนี่ยเริ่มชัดเจนขึ้นครับ จนบางส่วนเนี่ยถึงขั้นร้องเพลงขับไล่กุนซือรายนี้ระหว่างเกม ปอสเตโคกรูนะครับเองก็ยอมรับว่าได้ยินทุกคำชัดเจนครับ และเข้าใจว่าแฟนบอลทุกคนเนี่ยอยากเห็นทีมชนะครับ เขายังยอมรับว่าผิดหวังกับฟอร์มของลูกทีมครับ โดยเฉพาะครึ่งแรกนะครับที่เสียประตูง่ายจนคู่แข่งเนี่ยเล่นอย่างสบายครับ ตอนนี้นะครับสิ่งที่ฟอเรสต์ต้องเร่งหานะครับก็คือจุดเปลี่ยนครับ ไม่ว่าจะด้วยการปรับแท็กติกเกมรับนะครับ หรือว่าการปลุกขวัญกำลังใจนักเตะครับ เพราะหากว่ายังหาชัยชนะนัดแรกไม่เจอนะครับ กระแสความไม่พอใจจากแฟนบอลนะครับ ก็อาจจะทวีคูณขึ้นนะครับ และกลายเป็นแรงกดดันที่ยากจะหยุดลงได้ครับ และนี่นะครับก็คือรายการสรอั้มอ่านข่าวนะครับ แล้วก็นี่ก็คือข่าวของวันนี้ครับ ถ้าหากทุกคนชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับสรอั้มขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีทุกคนครับ บ๊ายบาย